สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการกินกับโต๊สครับ ตอนนี้ผมก็มีอ่า bucket ของแม็กไก่ทอดนะครับผมเป็น McFried Chicken นะครับ crispy juicy tasty ก็คือหมายถึงว่าแบบทั้งกรอบ ทั้งฉ่ำแล้วก็อร่อย ชุ่มฉ่ำเลย juicy ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห ดูรอบๆ bucket เลยครับ เน้นๆนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นเลยครับอย่างนี้ นะครับ ซึ่งในเซตนี้นะครับผมก็มีอะไรให้ บ้างนะ นอกจาก bucket เนี่ย เปิดเลยดีกว่าครับ เอามาแล้วครับครับ วางเลยครับวางเลยครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ เอาขอเบอร์เอาเบอร์ไปด้วย <laughs> เออมีขอเบอร์ด้วย <laughs> เบอร์ที่แบบเป็นคิวเป็นคิวไม่ใช่โทรศัพท์นะ ขอไป บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะเรียกว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่นะครับ เป็นเบอร์คิว ก็ จะมีไก่ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน นะครับ เขาเรียกว่าซัดได้เต็มๆอยากกินอะไรได้กินอยากเลือกอะไรได้เลือก นะครับ แล้วก็มีแม็กเอ่อเขาเรียกว่าเฟรนช์ฟรายด้วย นะครับผมทั้งหมดนี้ครับในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท แต่ถ้าบางสาขาอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็น สองร้อยสามสิบเก้า หรืออะไรมานี้นะไม่แน่ใจนะ จะอยู่ราวๆนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ลองไป หาซื้อ มา เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบขอขอเป็นส่วนร่วม เหมือนมีส่วนร่วมกับเซตนี้ได้นะครับ ผมลองซื้อมารับประทานได้ จริงๆเมนูก็อาจจะแบบเหมือนเดิมนะแบบมันเคยมีอยู่แล้ว ใครต่อใครคงเคยได้ลิ้มลองได้ลองกินมาแล้ว ลองรับประทานมาแล้วนะครับ แต่ว่าเซตนี้เนอะจะต้องเป็นช่วงนี้เท่านั้น นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย นะครับผมช่อง Toze Channel นะครับ T O Z E เว้นวรรค C H A N N E L สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ